สมุนไพรตัวนี้จะทำงานแบบนี้ การผลัดเซลล์มีแบบบางมาก บางๆ แล้วก็อย่างบาง แล้วการออกฤทธิ์ของสมุนไพร ChanSawang เนี่ยมีออกฤทธิ์อยู่สามส่วน หนึ่งออกฤทธิ์ที่ชั้นหนังกำพร้า ก็คือสมุนไพรของเราไปเร่งให้ชั้นหนังกำพร้าที่มันหลุดลอกแล้วนะ ช่วยกระตุ้นให้มันหลุดลอกเร็วยิ่งขึ้น เพื่อเคลื่อนตัวเซลล์ใหม่เข้ามาแทนที่ ข้อที่สองของเราออกฤทธิ์ที่ชั้นหนังแท้ สมุนไพร ChanSawang จะไปช่วยในเรื่องของการกระตุ้นนะคะคอลลาเจนอิลาสตินใต้ผิว ให้มันฟู มัน firm มันแน่น มันหนา ดูจากนี่นี่เคาะให้ดูหน้าดึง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  ที่เคาะให้ดูเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรไม่ใช่โอ้อวดนี่เป็นเป็นเรื่องจริง เรื่องมหัศจรรย์ มหัศจรรย์ในสมุนไพรตัวนี้นะคะ และอันที่สามช่วยในเรื่องของการควบคุมการสร้างเซลล์เม็ดสีให้ทำงานเป็นปกติ นี่คือการทำงานของสมุนไพรของเรา ถ้าอยากรู้เรื่องสมุนไพรเรื่องสิวและฝ้าต้องถามดร.กัญชร ChanSawang และศูนย์ความงามกว่า ห้าร้อย แห่งทั่วประเทศ